ไงมาในคนละก็ต้องสร้างมันบ่พังแต่สร้างมันบ่ห่างจังก็ต่อได้น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างไปแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อยากเลียอยากเลียอยากเลียไว้ อยากเลียอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สั่งสมแม่ห้างเป็นสาวแต่ผมเป็นหนึ่งในล้านแสดงแก้วตาเดี๋ยวพี่ราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยว่าทำเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางนี่ดามีดีมีดีเด้อสมประการนั่นปีคือสิ่งที่พี่ต้องการความเป็นเจ้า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 เฮ้เจ้า เจ้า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 ลาเด้าเจ้าลาเด้าเจ้าลาเด้าลาเด้าลาเด้า
คือบ่มีผู้เดา เอาแม่แม่
เอาบ่มีผู้เดาติ
บ่มีแล้ว
ให้หมูเจ้าเดา ให้ที่เดาบัดนี้
เดี๋ยวไปนี่บ่เห็นจะคนแม่
บ่เดาก็บ่เป็นหยังบ่อย
เป็นอย่างคะ
เคยตึกจอดุดไงมาในคนละกระทำสร้างมันบ่พังแต่สั่งมันบ่ห่างจังกะตอได้น้องปีอยากพูดชีวีกับแม่ห่างมหาเสน่ห์ ขอบคุณครับ เสียงเสียงเสียง ผู้ใดห้องขอให้ถือเลขเด้อมืออื่นเด้อ เออ
เออชุ่มห้องนี่เอารางวัลที่สอง
ผู้ใดได้รางวัลที่หนึ่ง
เอาผู้อยู่ทั้งห้างไปแล้วนะ
โอ้ยร้องเพลงก็บ่เป็นอันร้อง
เป็นอย่างไรคะ
ยากน้ำเอาเงิน
โอ้
ว่าอยากได้ปันใดก็เอามาให้
แม่
บ่อยบ่อย
ขันว่า ขันว่าอยากได้กับปันมาจังทิศทางพี่ได้จักสองหมื่นเนี่ยเด้อ
บ่อยตัวสังเกตว่าล่ะ
สังเกตอย่างอีกเด้อเนี่ย
มันคือบ่ทันสุก
ก็ ก็สิบ่สูงวันตี
เป็นยัง
เอาเหมือนอื่นเนาะเฮาวาง
เอาเป็นยัง
เอาเอาไปโบ้มมันเนี่ยเนาะ
โอ้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพี่น้องนานาเวทีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี จากทุกๆบ้านโดยเฉพาะพี่น้องชาวโกสุมพิสัยพี่น้องมหาสารคามพี่น้องชาวขอนแก่นกลับมาหลากหลายสถานที่นะครับโอ้ยเหตุจังใดบ่อยเดี๋ยวช่วงล่ำจังเอามาให้อีกเด้อมันสิเดือกพี่น้องสิบ่ได้มวน
ค่ะ เออ
เออ
อันอันแม่ มีรางวัลข้างเคียงบ่ค่ะ
อันรางวัลโอ้ยอย่ามึงอย่าไปว่าแม่เพิ่นบ่ให้เด้
วางไหนสินะ
เอื้อยครับ โอ้ยอย่าว่าใหญ่ข้ามเถอะ
พัน เป็นหยัง
แต่แม่กูกับพ่อเฒ่าปะนี่
บอยเอ้ยขันใหญ่รุ่นนี้เนาะ
เป็นอย่างไรคะ
ย่ายนี่บายเปี้ยผู้แล้วกูว่า ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเอาบ่มีอย่างหลายเมื่อนี้ขอบคุณน้ำใจพี่น้องแฟนๆจากทุกท่านนะครับพี่น้องจากหลายสถานที่อยู่น้ำกันจนฮอดสอดแจงกับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโจ้ร้อยกว่าคิวงานนะครับที่ลูกหลานนะครับออกตระเวนเดินสายรับใส่พี่รับใส่น้องเอามวนแน่บ่มวนแน่ครับครับผม
พี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อป ประชาสัมพันธ์จากทางด้านเจ้าภาพจากดอยแน่เจ้าของทะเบียนรถกอไก่ททหารหนึ่งสี่หกเจ็ดขอนแก่นนะครับเชิญท่านไปขยับรถตอนนี้เพราะว่ารถท่านมีปัญหาด่วนเลยนะฮะ
ครับผม มีปัญหาแบบใดครับบอส
เออให้มีปัญหาให้ไปยกรถรถ
เอา
โอ้ แสดงว่าลงห่านก่อนจังสิได้ไปไปง่ายเด้อ
ครับบอยบอย
รถหมอลำค่ะ
บอย บอย
จ้า
เสียงวังหันคุณคุณบ่บอย เสียงวังหันคุณคุณบ่มาและเด้เสียงเริ่มมาและเด้
บอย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 
บ่อยากจะยินประแดกแค่เสียงนี่
บอยบอย
เฮ้อไม่เสียงผู้ใดเอิญ
ปีนาสิไปยุบห้องไหนของเขาคือว่าบ่อยเขาคือว่าบ่อยร้อยวง ปีนาสิใหญ่วงอีกละที
มาหัวหน้าใหญ่ตัวนี่เอาพวกท่านเด็กจุดถูกก็ฝ่าออกมาไว้แท้
มา เอาจังไดจังว่าจังสั่น
เฮ้อ
บอดเด้น่ะ
บอดตินี่
อืม
เพิ่นถามวางใดก็ว่าหัน
เพิ่นว่าปีหน้าสิไปอยู่วงใดเพิ่นว่า
เอา
เขาคือว่าบ่อยร้อยวง
เอาวงใดให้หลายคนก็ไปวงนั้นแล้วเนาะ
เห็นบ่เห็นบ่บอยบอยบอย
มาหาเงินบ่ได้มาหาหน่อไม้เด้อนี่แม่
พัด เพิ่นบอกเรื่องเงินเห็นบ่
เป็นหยังล่ะ
หันหลังใส่ย่างไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอกจะเข้าก่อน
เอาบอกพี่น้อง
เห็นอันพระเอกได้เป็นปุ่มเป็นโงนประนันนี่
ครับ
อันน้องบอยต้องกราบขอบพระคุณเนื้อบ้านฮักบอยเบิกบาน
ปาดที่วัดบ้านฮักพุติ
เออ บ่ธรรมดาในบางแรงนี่ตั้งแต่โพดไปพี่น้อง
ปาดเป็นยังไง
โอนมาแล้วสองแสนบาทจากแม่ฝันค่ะ
ปาดสองแสนบาทจากแม่ฝัน
แม่ฝัน
แม่ฝันมาแต่อ่าออสเตรเลียติ
บ่แมน
เรามาแต่ไต้หวัน
บ่ถือ
แม่ฝันใด
ฝันที่ว่ากูที่ได้เห็นไหม
ปุ้ยได้อยู่ตลาดมุกนี่
เออนี่ล่ะก็อาศัยช่วงนี้ล่ะเพราะว่าตลกมันนี่เวลาหน่อยเพิ่นบ่เห็นเลน
โอ้ก็เลยมาเล่นช่วงนี้
เออ
บอกพี่บอกน้องครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะครับสู่มาน้ำกันจนหอดหนึ่งฤดูกาลนะครับฝากพี่น้องน้ำแน่สาวหน่อยลำเพลินโชว์หมอลำเพลินคนรุ่นใหม่
เออขอบคุณหลายๆแต่แต่ว่าเพิ่นสิเสียใจอยู่จักหน่อย
เสียใจเฮ็ดหยัง
มื้อนี้เรียนฟรี
เอา
บ่ได้เงิน
บ่ฟรีดอกบ่ฟรีดอก
สิได้ยุติ
มื้อนี้แจ็คพอตแตก
ฮะ
พี่น้องอยู่น้ำกันจนฮอดสอดแจงนะครับมื้อนี้พี่น้องบ่หนีลูกหลานเฮามอบความสุขให้พี่น้องจนฮอดหกโมงครึ่งรับรองมาแดดออกแน่นอน
โอปาดหกโมงครึ่ง
แมนอยากให้พี่น้องได้มนได้ซืนสำหรับคำขึ้นนี้นิทานบ่เอาปันใดจวดอย่างเดียว
ค่ะ ฮะ
ดีบ่พี่น้องดีบ่ ดี อ่ะอยู่น้ำกันให้กำลังใจฮะ
เดี๋ยว ปาดตั้งแต่ออกวงมาจนหอดปิดวงให้เบ้าเนี่ยเถอะ
ว่าจังได
ร้านขายของกับว่าหลายปันไหนดิ
เป็นเอียงหลาย
แต่ว่าแต่ว่ามามาพ่อร้านแปลกๆมานี่ล่ะ
ล้านหยังแปลก
คือสิเป็นร้านขายเหล้าเนาะธนาชัยหันเนาะ ป้ายสีน้ำเงินคือสิมีงบหลายแท้เดี๋ยวเอาหอดปูนมาเปิดป้ายไฟอย่างดี
นั่นตี
เออ
โอ้ยมันโมแมนแฟนคลับ เอฟ ซี บ้านฮักทอบธนาชัยกับมาคือกันโอ้ยก็ให้มีบ้านฮักน้ำโขงในไม่รู้พี่น้อง
เออแมนอยู่ดอกพระเอกซุ่มพระเอกนางเอกนี่สิมีบ้านฮัก
เออ
อันแต่ซุ่มตลกนี่มีแต่บ้านสร้าง
เอาให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสวยงามนะครับมืออื่นให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกทุกท่านที่รางวัลใหญ่น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะพวกมันความซื่นยังยังอีกยาวไกลครับเดี๋ยวพอกับท็อปธนชัยได้ในช่วงลำเรืองตะกอน
ค่ะ จ้า
พร้อมกับบอยเบิกบานนะครับศิลปินยังอีกเยอะฝากอีกหนึ่งศิลปินดาวรุ่งคนเก่งครับเชฟเป้นอดาวเหนือมอบสู่ใจแฟนๆครับเขามัดซี่
มาบาปนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแรงเป็นพระเท่ามาขอพระนางมัสี ด้วยเมตตาสร้างทานบารมีจึงยกพระนางนี้ให้พระตามขอ ฟ้าดังลั่นสวรรค์สั่นสถานทิ้งทุกอย่างไปวางให้สิ้นไปเป็นนิทานศาสราสอนไว้สักบันชา โด เอาหันนี้สิกล่าวถึงตอนที่สองเฮาเป็นสองบ่คือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้ามาเจ้าแนมเห็นหักแท้ว่ามีค่า เลยถือป่าเพียงไว้สังหัวมัน น้ำตาลังไหลอับสองแก้มเหลือใจแห่งถึกแจงเอาเจ้าไป คือสิตายตอนนี้เจ็บหลายเหตุใจบ่ได้เด้อ ไปบ่แม่นพระเวสสันดรนิชาดกที่สิยอมยกพระนางมาที่ให้พระเต้าก็ให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไปมาพรากเจ้าจากอายไปได้ดอกบ่อยากรอศาสนาขอหักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี จากกันโอ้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  โอ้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  บัดนี้ ใจหักนางยังคงมันบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถึงสิเธอเขาแย่งเอาโตน้องบ่หวนคืนตื่นขึ้นมาในตอนเช้าภาพวันเก่าคือกอดสาวบัดนี้กอดขวดเหล้าต้องนอนให้ ใส่ แต่หมอนหากฟังตามคำสอนของพระเวสสันดรเว้าหากบันไดให้อดเอาต้องลืมเจ้า คือ ว่าทาง แต่ว่าตัวของเฮานั้นมันก็แค่คนบาปนาเลยบ่ได้ดอกลาทางอ้าย มัน คอยบ่ แม่นพระเวสสันดรในชาโด ที่สิยอมยกพระนางมาสีให้พระเต้าต่อให้เป็นพระอินทร์จำแรงลงมานะคือเจ้าบ่มีใครมาพรากเจ้าจากกายไม่ได้ดอกก็อยากรอศาสนาขอฮักเจ้าในศาสตร์นี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี จากกันโอ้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  โอ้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 
ตำนานรักสามเศร้า สู่เรื่องราววรรณคดีกวีเอกครูสุนทรผู้มอบสู่อ้อมใจแฟนๆถ่ายทอดโดยพระเอกคำแพนณัฐพงศ์ นางเอกก้อยชาลินี และหมิวรัชดาภา แรงรักพระอภัยมณี
ย้อนความจำใจ พระอภัยมณีต้องลือให้บุญพลาได้คู่นางเงือกบ่เลือกความทางแข่งเจ้าอยากใหญ่ พี่เสื้อสมุทรน้องลาเจ้าแปลงเป็นคนคือใจจังใด มาตัวบอกอายทางไหนทำไงสิขอปันใจให้นางเงือกน้อย
น้ำตาพังย้อย ไอ้ทิมลูกน้อยกับเมียน้อพี่ถึงเฮาอยู่กินกันมานานปีแต่มาเมื่อนี้สายแดนขาดชอยน้องเป็นนางยักษ์ไอ้เลยบ่ฮักมันเจ็บบ่คอยความหักพังสิ้นดินตายอ้ายถอยความฝันหลุดลอยเมื่ออ้ายจากนี้พระอภัยมานี้ สิขอความพักกับเจ้า ที่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอเก็บเงาพระอภัยมานี้ สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลาจากใจที่มีเพื่อขอมีอายจนชั่วชีวิตฮักอายอีหลี คนขาย ของน้อง
ที่เสือสมุทรเจ้าตัวใจอายย้อนแอบแปลงกายล่างมาเป็นคนอยู่กินกันมาตั้งดนจะสุดจะทนเพราะเจ้าเป็นยักษ์มา สุดท้ายอายนี้จากคำที่เจ้ากักขังไว้มาเนิ่นนานมาอยู่ก่อแก้วพิสดารว่าเจ้าสังหารพ่อพางเงือกนี้ไป จึงให้ฤาษีคอยช่วยเดมนตาล้างสวยที่ก่อเข้าแดนไกลที่จะสมุทรขึ้นมาไม่ไหวจึงต้องตอมใจไม่เป็นอันกินใจแหล่ดินโอยดินตายคือว่าใจแหล่ดินโอยดินตายคือว่าขอตัวเดินน้องลาที่พ่อเหลือความทางหวังความสั่งกับนางเงือกคนดีเป็นผู้บารมีมองพระนางเงือกเจ้าให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีให้เมียเขาได้วางปล่อยคนดีอย่าหำฮ้อนสามีผู้เคยคะนิ่งใจจับปีใดเป่าบ่ใส่คนดีจ้าปีใดเป่าบ่ใส่คนดีลมลงไตนาทีตอมใจว่าไผมาไผมาว่าไผมาไผมาว่าไผมา
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอาย พี่เสื้อสมุนออกแตกสลายต้องตรอมใจได้ ภายเงือกอีหลี ส่วนนางเงือกสิขอเป็นเมียแทนอายพระอภัยมณีสิตุ่มลูกเต้าด้วยฮักที่มีตราบชั่วชีวิตเอ้ยอย่าหำหอ สมุทรศิลาตายก่อนจะยังห้าม พระอภัย มณีเจ้า
และสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เหลียวลด ก็ไม่พ้นเหมือนหนึ่งใน น้ำใจคน
พระอภัยมานี้ เกือบสิขอหัวฟ้ากับเจ้า พี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอเพียงเงาพระอภัยมานี้ สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลาจากใจที่มีเมื่อขอมีอายจนชั่วชีวิตฮักอายอีหลีคนไทยของน้อง สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลาจากใจที่มีเมื่อขอมีอายจนชั่วชีวิตฮักอายอีหลี คนไง ของน้อง
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจจากแฟนๆครับฝากไว้ในอ้อมใจพี่น้องแฟนๆทุกๆท่านครับแรงรักพระอภัยมณีติดตามได้ช่องทาง YouTube โดยค่ายเพลงสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดสร้างสรรค์แฟนๆที่รักครับอีกหนึ่งศิลปินที่แฟนๆรอคอยที่จะมอบความสุขให้กับแฟนๆสำหรับค่ำคืนนี้กับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์เสียงปรบมือพร้อมกำลังใจมอบให้กับ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
มาแล้วครับลูกสาวพ่อใหญ่โจมาแล้ว ตัวจริงเสียงจริงครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง เสียงเสียงคนสิถือเลขเนี่ย ผู้ลังคนบริมาฟังแล้วมาขอเลขกันมี ตั้งใจเอาดีๆเด้ออุ๋งอิงอีหลาลูก
โอ้ยพ่อ
มื้อเศร้านี่โตได้เฝ้าบอกมัน
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้มสาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่เด้นอ คือบ่มาพอกันหน้าเวที
อยู่ใสอยู่ใสอยู่ใส
น้องหายแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่โอดบุญปีนี้ อายไป อยู่ใส ขอเสียงคนอีสานดังๆนะคะ
เสียงอีลา มื่อนี้เป็นวัดนะครับขึ้นจมูกนิดนึง ยาวขึ้นเก่าครับ แดนเซอร์กรี๊ด
สาดส่องสายตาจะแขนขาลาลอยหอดไว้หน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ บ่เคยนั่งท่านกคืนหันมาให้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคลอมือนี่นอรออายบ่เห็นประสาทจะเส้นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ทานไฟร้อนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเออใจมาปนวันนี้นอน้องว่าใจร้อนคือพอแต่คนเคยให้ แรงใจ บอนพี่น้องบอ
ม้วนแล้วม้วนแล้ว
ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 นางสบายยืนผ่านวันพิงไอ้บ่สิ่งใจซองมาวาสนาโหน้องน้องสำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอสำนีหน้าก็พอสำนีก็ได้ลงมากัน แต่บ่หอเป็นหยังศาสนาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยนี่คอยห้ามหอนบ่คือตัวละอายจังมากอายจังสอนนางอีกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอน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 นำเขา ยังไงจ้า อยากเศร้าลำคืนเมื่อบาแต่ยุ่งมีงานทำท่ารออยู่ที่สู่แหวงมาโดนใจคือมาทอน้ำตาไหลผู้บ่ลำบ่แลบ่สู้โลกละโลกคอยอายุเพื่อคอยโลก แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็มาบังไล่เด้อลาลืมงานฝากพาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องมาหังบ่ไหลลางแม่นหักใจตายเป็นพี่น้องกันสิตาใจไปมาน้องกันสิก่อนเพียงเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มองอายมาฟังน้องแม่นบ่ลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยไปสู่เสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคง